สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
ค่ะนภัสนันท์ ปิติภัทรชัยพงศ์ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบเหมือนกันค่ะ
พี่เจี๊ยบอายุเท่าไหร่คะ
47 ค่ะ
ประกอบอาชีพอะไรคะ
รับราชการ
ชื่อศิยรัตน์วราสิริกุลรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอค่ะ ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
อายุ
44 ค่ะ
อ๋อ คุณพี่เจี๊ยบเริ่มดื่มลาวิชได้นานแค่ไหนแล้วคะ
อ่าสี่เดือน ตอนปีใหม่พอดีค่ะพี่
หนึ่งปีค่ะ ประมาณปีหนึ่งเดือน
ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ของพี่ที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องผิว เพราะว่าพี่จะเป็นคนผิวแห้งมากแต่งหน้าไม่ได้เลย คือแต่งแล้วมันจะเป็นขุยเห็นชัดเจน ก็พอมาทานแล้วรู้อีกทีนึงเอ้าทำไมผิวเราไม่แห้งเลยอะทำไมมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยที่ตามมาก็คือเรื่องสุขภาพ มาสังเกตอีกทีนึงก็คือ มีแต่คนทักว่า 47 แล้วเหรอจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยผิวมันไม่เหมือนคนอายุ 47 อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาเจอจริง ๆ เจอเหมือนเหมือนเขาเนี่ยก็คือแพงจังเลยเจ็ดซองทำไมแพงก็ไม่ได้สนใจ มาเจอใน Facebook อีกทีหนึ่งเอาลองดูอะเพราะว่าผิวเรามันแห้งจริง ๆ ไง ก็เลยลองดู
ตอนแรกพี่จะเป็นภูมิแพ้ แล้วคือพี่จะทานยาภูมิแพ้เนี่ยก่อนนอนอะทุกวันคือทุกคืนเลย จะทานเยอะมาก ตอนแรกนะคิดเนาะ อุ๊ยแพงจังเลยอะไม่ไหว แล้วก็กลับไป แล้วมาเจอว่าคุณเจ๊ยบบอกว่ามันจะช่วยเรื่องภูมิแพ้อ้าวสักตั้งเนาะขอลอง แล้วลองได้ประมาณซื้อมาเซตแรกแล้วทานได้สองเดือน ภูมิแพ้หาย ตอนแรกเลยพี่จะอัดสองสองซอง ก่อนนอนทุกวันเลย ภูมิแพ้พี่หายจากพี่ต้องกินยาแก้แพ้แล้วไปหาหมอตลอดอะตอนนี้พี่ไม่ต้องแล้วอะแล้วพี่กินตลอดเลยอะคือแบบมีความรู้สึกโห Amazing มากแบบโอ๊ยตายละ คือฉันค้นหาของฉันมานานอะว่าคืออะไรที่สามารถแก้ได้ภูมิแพ้อะเพราะคนที่เป็นภูมิแพ้จะรู้เนาะว่ามันโอ้โหแบบทรมานมากแบบของพี่นี่จะเป็นผื่นแดงแล้วคันยิบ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 จนพอหายแล้วโอ๊ยมีความสุข happy ตั้งแต่นั้นก็ทานมาตลอดเลย ไม่เคยหยุดค่ะ ยาไม่ต้องกินแล้ว คือแบบ คือมัน Amazing จริงๆอะคือพี่แบบโอ๊ยมีความมีความสุขอะคือคนหายภูมิแพ้แล้วไม่ต้องกินยาแก้แพ้
ค่ะ ดื่มต่อไปไหมคะ
ดื่มต่อแน่นอนค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องมาถามพี่แน่นอนครับพี่ยาวจนกว่าชีวิตจะหาไม่
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> เพราะคือพี่เป็นภูมิแพ้พี่หายไงแล้วพี่หามานานอะพอมาเจอตรงนี้ก็ เราก็ทานตลอด
แล้วเราจะบอกต่อด้วยนะ
ใช่ใช่
อืม บอกต่อ.